โอเค สวัสดีครับกับผม Talkative Channel วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการจัดอันดับ tier list กัน คลิปแรกอย่างเป็นทางการของช่องเรา ก่อนอื่น อ่ะ ดูจากชื่อหัวข้อก็คือ The Gray Garden ฉะนั้นเป็นการแบบค่อนข้าง spoil เลย งั้นก็ถ้าใครไม่อยากฟัง spoil ก็ไปดูคลิปอื่นก่อน สอง อันนี้จัดอันดับตามความชอบของผม ฉะนั้น อย่าว่าผมนะ เพราะผมไม่ ผมหาเนี่ยข้อมูลแล้วมันไม่มีส่วนใหญ่ก็จัดตามระดับความชอบของตัวเองเท่านั้นแหละ เริ่ม อาริล่ากอล่ามาก่อนเลย ผมให้อยู่ระดับ ผมว่า light คือมันแป๊บนึงนะ ผมต้องมีธุระโอเคกลับมาละ คือนี่อาริล่ากอล่าผมว่ามันก็เก่งนะ แต่มีตัวที่ผมว่าเก่งกว่า ใช่ แล้วผมว่ามันแบบ คือมันคล้ายกับโวด้าแต่มันต่ำกว่า ใช่ผมให้อยู่ตรงนี้ ตัวสไฟพูดตรงผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบตัวละครหลักสี่ตัวเลย โอเค งั้น bad ไปเลย ก็มันน่ารำคาญ มันอารมณ์ดีเกินเหตุอะเออแล้วอืมลัสเบลพิมพินเซิร์ฟก็คือพี่สาวของบาร์เบอรี่แหละ ก็คือพูดไง ดีอ่ะเป็นคนแบบ ก็ดีอยู่ แต่ผมไม่สนใจแล้วก็ไม่ได้เกลียด ผมค่อนข้างจัดเป็นตัวประกอบที่ค่อนข้างตัวประกอบมากอะ normal ไปเลย ตัวนี้ มันมันคือมาจากโลกเดียวกับอีวิส ใช่ มันเพื่อนของอีวิส มันอยู่ใน tier ผมไม่รู้อะไรกับมันเลย ไม่รู้ชื่อด้วย มันอยู่ Easter egg ก็แล้วกันนะ ตัวนี้ อ่าผมไม่ให้ ผมไม่ได้ให้ดูรูป เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะให้ดูรูปหน้าตัวนี้แล้วกันนะ ผมถ่ายไว้ มันก็เป็นเพื่อนของอีวิสเหมือนกันแหละ มันสนิทกัน รีฟิโกบอกเลย ตัวนี้คือ god จริงๆสำหรับผมนะ มันลึกลับมากแบบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยอะรู้แค่หน้าตาและชื่อ และมาจากต่างโลกแค่นั้นเอง ซึ่งมันเก่งมากในการเลียต้าได้แบบชิวๆ ผมนับถือมันไปเลย god ครับ นี่ก็ god จริงๆ ผมชอบจริงๆตัวนี้ คืออ่ะผมอธิบายก่อนโมเงโกะคือคนสร้างเกมนี้ ซึ่งเขาสร้างสามเกมหลักก็คือโมเงโกะคาสเซิลเกมนี้ The Gray Garden แล้วก็วันโนฮาระ ซึ่งตัวเนี้ยก็ที่ผมชอบสุดในสามเกมละไปเลย god ไม่ต้องพูดมาก ยูวิส ผมให้ god เพราะว่าคือเรื่องออกมาว่ามันแบบ อ่ะใครไม่รู้นะเดี๋ยวคลิปหนึ่งผมจะมาเล่าประวัติของมัน ก็คือมันเศร้าอะแหละตัวนี้เรื่องมันเศร้าผมอินกับตัวมันนี้มาก คือมันจะโดนตัวละครตัวหนึ่งอะเป็นแบบผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ไล่แบบเกือบโดนฆ่าแล้วแต่มันออกมาได้ ก็อ่ะให้อย่างนี้แล้วกันเนาะเฮ้ยผมมาสังเกต ปีกมันสีสลับกันตัวนี้วะเท่ดีชอบชอบชอบโอเคไปอีทิวตัวนี้ผมผมก็ชอบ ผมว่ามันแบบ ดีอะแข็งแกร่ง สมมตินะ ในโลกของ Gray Garden ตัวนี้แข็งแกร่งที่สุดแล้วแต่ผมจะมาอันดับจัดอันดับความเก่งอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ โบด้าอย่างนั้นหรือ ผมชอบนะ ชอบมากด้วย แต่ไม่เท่าสี่ตัวบน สุดเนี้ย ผมให้อยู่ก่อนตัวนี้แล้วกันโบด้าผมให้คะแนนนำกว่าอาเรล่ากอล่า ตัวนี้อ๋ออาร์เธอร์ ผมว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยแหละ ถึงแม้มันจะแบบดูซนๆแต่มันเก่งนะจริงๆ เดี๋ยวผมจะมาจัดอันดับตัวที่เก่งสุดในเกมนี้ด้วย แต่ผมจะไม่พูดอะไรมาก เดี๋ยวเป็น spoil คลิปต่อไป งั้นผมให้ไลค์แล้วกันนะ สเกตอ่ะอาบัสอาบัส คืออ่ะมันอาจจะเหมือนกับอาเธอร์ แต่ผมให้เครดิตอาเธอร์ดีกว่า เพราะตัวนี้ผมยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย ว่าแบบการต่อสู้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไง โอเคโฟเอมี่ ผมชอบนะ มันน่ารักดีอ่ะ ใช่ ผมให้กูดแล้วกันนะ โอเค ฟรอส ผมพูดเลยเป็นตัวในสี่ตัวละครหลักที่ผมชอบที่สุดละ ไม่ใช่ชอบสุด ไม่ชอบแหละ แต่ก็ไม่ได้เกลียด อยู่กลางๆเลย กลางสุดแล้วอะในสี่ตัว อ่ะ โอเค เพียบเลย เนี่ยหลังๆจะเริ่มเป็นตัวแบบแปลกๆแล้ว ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ชิรอน เออ มามาชิรัน ไม่รู้มันชื่ออะไร ไม่กู๊ดคือมันน่ารักที่สุดในตัวหลักแล้วอะ ไม่ใช่ตัวหลักตัวรองอีกสองตัวตัวนี้กับเดียโลอะใช่ ผมชอบตัวนี้มาก มันน่ารักดีอะแต่มันพูดน้อยไปนิดนึง ข้อเสีย รีเอต้าอ๋อพูดตรงผมไม่สนใจในตัวรีเอต้า มันเก่งก็จริง ค่อนข้างเก่งเลยแหละ สู้หัวดาบได้อะ อืมถึงแม้จะแพ้เถอะนะ แต่ก็ถือว่าเก่ง แต่ผมไม่สนใจ ก็ normal ไปแล้วกันนะ ลอรี่ ผมไม่สนใจมันเลย จริงๆ น่ารำคาญด้วยซ้ำ ฉะนั้น ไม่ใช่น่ารำคาญดิ มันเป็นนก ใช่ มันเป็นนกแบบ คือมันแบบดูจืดจางมากๆ เป็นบทตัวอื่นที่ดูดีกว่านี้ normal แต่ผมให้ตัวนี้ชื่อกริฟเป็นเพื่อน มาจากคนละโลกเหมือนกัน เออ ลอรี่ก็มาจากคนละโลกเหมือนกันแหละ แต่ไม่ใช่โลกเดียวกับกริฟ ผมให้เครดิตกริฟดีกว่า ผมชอบมากกว่า ลอเบอรี่พรีเซิร์ฟ บอกแล้ว ผมไม่ชอบสี่ตัวหลัก ไปไกลๆ มากาโลนา ผมให้ normal แล้วกัน เพราะว่าผมเป็นคนที่เกลียดแมลงมาก ซึ่ง ลอเบอรี่ก็เกลียดแมลง ฉะนั้น เป็นผม ผมให้เครดิตด้านนี้ อีมาฟ พูดตรง ผมเกลียดมาก รำคาญแบบเกลียดเลยอะ ก็คือแบบนึกไหมมันน่ารำคาญอะ โอเค มา bad เดียโล ผมไม่ชอบเลย bad เหมือนกัน ไม่รู้มันแบบเงียบเงียบเงียบไปอะ เงียบแล้วแบบน่ารำคาญ ไม่รู้มันแบบดูอึดอัดอึดอัดยังไงไม่รู้อะ โอเค จะหมดละหกนาทีเองอะคลิปสั้นๆ แล้วกันเนาะมันจะหนักไม่ควรจะยาวขนาดนั้นใช่ปะล่ะ เดี๋ยวเบื่อ อ่ะ เซรารอส เนี่ยคนที่ผมบอกว่าสร้างอีวิสขึ้นมา ตัวนี้ผมศรัทธามันมาก ไม่ได้ศรัทธาดีเลยแบบนับถือมันอะตัวที่ผมว่ายิ่งใหญ่มาก เก่งมาก สร้างอีวิสมาได้ แล้วก็แบบฆ่าอีวิสได้ แต่มันไม่ฆ่าไง ผมจะมาเล่าเรื่องของตัวนี้อีกที ผมให้อยู่ระดับ Easter egg แล้วกันนะ เพราะไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องหลัก นี่ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ แต่มันเป็นเพื่อนของอีวิส ใช่ ผมก็ Easter egg แล้วเนาะ หลังๆมีแต่ Easter egg แล้วอะตัวนี้เหมือนโพเอมี่ไงชอบ คล้ายๆโพเอมี่ดี Easter egg น่ารักดีอะ ผมให้ Easter egg แล้วกันเนาะ ตัวนี้เหรอเฮ้ย ผมไม่รู้จัก เคยเห็นหน้าแหละ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรยังไง เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้นะเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย รู้รู้แต่ว่าเคยเห็นอะ เคยแบบมีรูปมันอยู่เยอะ อันนี้ดิ เคยเห็นไหม น้อยมาก ได้เห็นน้อยจริงๆอะแต่คำว่าเคยไหมเคย แต่จำชื่อไม่ได้ ผมต้องไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับพวก Easter egg ละ เอาไปรวมทำเป็นคลิปหนึ่งได้เลยนะเนี่ย นี่เกียวอันเป็นเพื่อนของอีวิสก็คือ เอาง่ายๆซีลารอสก็คือตัวเมื่อกี้เนี่ย ตัวเนี้ยชื่อซีลารอสผมทวนอีกที ซีลารอสสร้าง เอาง่ายๆก่อนนะ สร้างอีวิสมา ก็คือตัวนี้ แล้วก็เนี่ยอีวิสคือตัวนี้ ก็ อิงเกียวอันคือตัวนี้ อืม มาสร้างมาพร้อมกัน แต่ตัวเนี้ยมันแบบซีลารอสชอบชอบกว่า แต่มันไม่ใช่ตัวหลังอะผมจัดอยู่ตรงนี้ โอเค ตัวสุดท้าย ดี เจ เม็ด ก็คือมันมีอยู่ทุกภาค ทุกเกมเลย คือวิธีได้มันมาก็คือ ได้เห็นมันก็คือต้องไปหาแผ่นซีดีมันจะเป็นดีเจคอยแบบคุยด้วย กับตัวละครหลัก โอเค หมดละ ก็มีตามนี้เนาะ โอเค ตอนนี้เหรอ นี่ก็คืออันดับของทั้งหมดที่ผมมีนะ ก็มันจะมีตัวแบบอยู่ข้าง Easter egg ค่อนข้างเยอะ ซึ่งบอกว่าผมชอบไหมตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ชอบ อืม อ่ะผมมาบอกตัวที่ผมชอบสุดในเกมนี้แล้วกันนะ ใช่ ตัวนี้แหละ ผมชอบ ก็อต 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 ไม่ได้เลย ผมต้องสร้างอันใหม่สักอันละ เออ ผมต้องสร้างอีกสักอันหนึ่ง เป็นสีฟ้า ชื่อว่า B โอเค คือผมไม่เก่งอังกฤษขอโทษด้วย อ่ะ base ตัวนี้ จัดไป base โอเค แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมจะพูดคือ ตัวเนี้ยที่จริงอ่ะ มันเป็นตัวที่แบบ คือมัน เดี๋ยวว่าไงอ่ะคือผมจะมาพูดถึงมันอีกทีหนึ่งอ่ะ ซึ่งผมว่ามันตัวที่แบบสำคัญมากเหมือนกัน แล้วก็ที่จริงอ่ะผมว่านะยูบิสไม่ใช่ตัวที่ไม่ดี แต่มันเจอสิ่งไม่ดีมา มันก็เลยเป็นตัวไม่ดี ซึ่งเศร้า ก็ตามนี้ เอ้ย โอเค ผมขอดูก่อนมีอะไรอีกไหมโอเค ก็ตามนี้แหละเนาะ ใครอยากดูอะไรก็เท่านี้ แล้วก็ผมอาจจะอธิบายแบบงงๆหน่อยก็คลิปแรกแล้วอย่าว่ากันเลย วันนี้ก็ผมเหนื่อยแล้ว ผมใช้ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปคือ อ่ะผมพูดเลยนะ ผมมีช่องหนึ่งเป็นช่องหลัก ไม่บอกชื่อช่อง ไปหาเอาเอง ช่องหนึ่งเป็นช่องรองถามว่าช่องหลักตอนนี้ได้ลงไหม ไม่ เพราะว่ายุ่งกับช่องนี้อยู่เนี่ย ช่องหลักก็พยายามทำอยู่แหละ ฉะนั้นถ้าคลิปมันไม่ลงบ่อยก็คือผมสลับกันลง ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปแรกอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วย บ๊ายบาย